สวัสดีค่ะ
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 พบกับพวกเราสามคนเช่นเคยนะคะ ในเวลาดีๆอย่างนี้ สิบห้านาฬิกาถึง สิบห้านาฬิกาสี่สิบนาทีในรายการอาสาประชาชนค่ะ ดิฉันกนกนุช นาคสุวรรณภา สวัสดีค่ะ
น้องกรณิศ งามสุคนธ์รัตนาค่ะ
หน่อยอุไร อนันตสินค่ะ
ค่ะ รายการของเรานะคะก็เป็นรายการที่มารับฟังเรื่องราวร้องทุกข์นะคะ
ค่ะ ทุกค่ะ
แล้วก็หาข้อมูลนะคะ ให้กับพี่น้องประชาชนที่มีปัญหาในเรื่องต่างๆ แล้วก็เช่นเคยนะคะ สำหรับผู้ที่แสดงความคิดเห็นเข้ามาในรายการนะคะ จะผ่าน เอส เอ็ม เอส ที่เบอร์ สี่หกสี่ สองหนึ่งสองสาม ก็ได้นะคะ หรือเข้าไปที่แฟนเพจ
ค่ะ
ตอนนี้เราเปลี่ยนเนาะ เป็นแฟนเพจ
ค่ะแฟนเพจ
ค่ะ
นะคะ อาสาประชาชนฟ้าวันใหม่นะคะ แล้วก็สำหรับผู้ที่ส่งคลิปนะคะ ข่าวต่างๆ หรือปัญหาต่างๆเข้ามาและได้รับการคัดเลือกให้ออกรายการ
ค่ะ ค่ะ
นะคะ จะได้รับหมวก Blue Sky ต้องบอกว่ารุ่นสุดท้ายไม่มีอีกแล้วนะคะ
ค่ะ
รุ่นสุดท้ายให้ให้ท่านไปนะคะ ถ้าหากว่าข่าวของท่านได้รับการออกอากาศค่ะ และนอกจากนั้นยังมีอะไรอีกคะ
วันนี้นะคะ ถ้าเกิดว่าผู้ชมทางบ้านนะคะ ส่งเอส
ค่ะ
เอ็ม เอส มาให้เรานะคะ เราจะคัดเลือก สาม ท่านนะคะ จากการที่ท่านส่งมานะคะ โดยจะมีการมอบกระติกน้ำนะคะ
อ่า
รวมไปถึงนะคะ เอ่อ กระปุกออมสินนะคะ
ค่ะ
รูปท่านอภิสิทธิ์เวชชาชีวะนะคะ หนึ่งชุดนะคะ เราจะมอบให้กับ สาม ท่านก็คือ สาม ชุดนะคะ ส่ง เอส เอ็ม เอส มาร่วมกับรายการของเรานะคะ และเราจะคัดเลือกทั้ง สาม ท่านนะคะโดยมอบทั้ง
ค่ะ
สาม ชุดนี้ให้
ใช่
ค่ะ
เป็นคนละชุดนะคะชุดหนึ่งก็มีกับ
ค่ะคนละหนึ่งชุดค่ะ
สองอย่าง
อ่ามีสองอย่าง มีอะไรน้องหน่อย
มีกระติกน้ำกับกระปุกออมสิน
กระติกน้ำกับกระปุกออมสิน
โอเคค่ะ
นะคะแต่กระปุกออมสินเนี่ย
ค่ะ
ก็น่ารักนะคะ ข้างหลังมีลายเซ็นด้วย
อ่
นะคะท่าน
เอ่อใช่
า
นะคะ
อภิสิทธิ์เวชชาชีวะ
ค่ะ นะคะ ก็ส่งกันเข้ามานะคะ สำหรับ เอส เอ็ม เอส ติชมรายการนะคะ
ค่ะ
ก็ส่งมาแล้วเดี๋ยวคัดเลือกแล้วเดี๋ยวเราแจ้งตอนท้ายรายการนะคะ ว่าใครจะเป็นผู้โชคดีนะ
ค่ะ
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 เอาละค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ ท้องถิ่นวันนี้มีข่าวอะไรบ้างเอ่ยคุณน้อง
เอาข่าวแรกเลยแล้วกันนะคะ
ค่ะ
ข่าวแรกเป็นการจัดระเบียบอีกแล้วนะคะ
ค่ะ
ในส่วนของ
ค่ะ
ค่ะ
กรุงเทพมหานครเรานะคะแต่ว่าอันนี้เป็นในส่วนของผู้ค้านะคะ
ค่ะ
เอ่อ ไปยื่นหนังสือถึงท่านนายก
อืม
ค่ะ
รัฐมนตรีนะคะ พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา
ค่ะ
โดยกลุ่มผู้ค้านะคะ ตลาดหน้าวัดหัวลำโพงจำนวนกว่า สิบห้า รายนะคะ
ค่ะ
ไปขอเพิ่มจุดผ่อนผัน
อ
ค่ะ
นะคะ
ืม
บอกว่าขอเพิ่มจุดผ่อนผันให้กับท่านนายกรัฐมนตรี แล้วก็ขอความคืบแล้วก็ความคืบหน้านะคะในการจัดระเบียบตลาดหัวลำโพงนะคะ โดยมีนายสุขสวัสดิ์สุวรรณวงศ์นะคะ หัวหน้าฝ่ายประสานมวลชน ศูนย์บริการประชาชน เป็นตัวแทนรับมอบหนังสือนะคะ โดยนางสาวพันนีนะคะชูเชิด ตัวแทนกลุ่มผู้ค้าตลาดหน้าวัดหัวลำโพงนะคะ บอกว่าตัวเองเนี่ยเป็นผู้ค้านะคะอยู่บริเวณหน้าวัดหัวลำโพงนะคะมานานมากแล้ว แล้วก็แต่เดิมเนี่ยสภาพร้านค้าก็ไม่มีความเป็นระเบียบเรียบร้อยเลยนะคะ กีดขวางทางเท้า แต่ปัจจุบันเนี่ยกลุ่มผู้ค้าก็ได้จัดแจงนะคะ ร้านค้าให้เป็นระเบียบ ไม่กีดขวางผู้สัญจรไปมาบนทางเท้า
อืม
ค่ะ
แล้วนะคะ โดยการค้าขายกันตั้งแต่เวลา หกนาฬิกาจนถึงเที่ยงคืนเป็นประจำเลยนะคะ
ค่ะ
อืมค่ะ
ทีนี้ บอกว่า
ค่ะ
ที่ผ่านมาเนี่ยผู้ค้านะคะยังต้องจ่ายสวยให้กับผู้มีอิทธิพลที่มาเรียกเก็บในพื้นที่นี้อีกด้วย
ฮะ อ่ะจ่ายให้ใครจ่ายสวย
นะคะ จ่ายสวยให้กับผู้มีอิทธิพลนี่แหละค่ะขออนุญาต
ค่ะ
อ๋อ
ไม่เอ่ยนามนะคะ
อ่าค่ะ
แล้วก็บอกว่าจนกลุ่มผู้ค้าเนี่ยก็ได้มอบข้อมูลให้กับคสช.พอเราเริ่มมีคสช.
อืม
ก็เลย
ค่ะ
อืมค่ะ
ส่งมอบรายชื่อให้กับผู้
อ๋อค่ะตรงตลาดหัวลำโพงเนี่ยนะ
เอ่อ ใช่ตรงบริเวณค่ะใช่ค่ะที่ที่ของหัวลำโพง แล้วก็
ค่ะ
มอบข้อมูลให้กับคสช.นะคะ
ค่ะ
แล้วพอไม่กี่วันเท่านั้นแหละค่ะกทมก็เข้ามาจัดระเบียบเลย
อืม
พอส่งมอบในเรื่องของรายชื่อให้กับคสช.ก็วันรุ่งขึ้นกทมก็มาจัดระเบียบตรงบริเวณนี้เลยนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
แล้วก็ให้กลุ่มผู้ค้าเนี่ยให้ค้าขายเปลี่ยนเวลาใหม่จาก หกโมงไปเป็น
อืม
สิบเก้านาฬิกาจนถึงตีห้านะคะก็เลยเกิดผลกระทบกับพ่อแม่พี่น้องนะคะที่ค้าขายพ่อแม่
อ๋อ อืม ค่ะ
พ่อค้าแม่ค้าเป็นอย่างมากเลย บอกว่าเนี่ยก็เลยมารวมตัวกันนะคะ บอกว่าขอให้รัฐบาลนะคะ ท่านนายกช่วยด้วยนะคะ เพราะตอนนี้เนี่ยกลัวว่าจะเป็นการกลั่นแกล้งจากกลุ่มผู้มีอิทธิพลนะคะ
ค่ะ
ที่อยู่ๆมาเปลี่ยนเวลาขายจากเดิมหกโมงมาเป็น
อ๋อ เปลี่ยน จาก
ค่ะ
มาเป็นหนึ่งทุ่มอ่ะ
กลางวันไปเป็นกลางคืน
จากหกโมงเช้ามาเป็นหนึ่งทุ่ม
อ๋อให้ตอนเช้าไม่ให้ขายว่างั้นเถอะกลางวันไม่ให้ขาย
นะคะ ไม่ให้ขายแล้ว ใช่ค่ะก็เลยไปวอนให้ท่านนายกช่วยด้วยนะคะ
นะคะ โอ้เวลาเปลี่ยนอย่างนี้ คนที่มาซื้อก็เปลี่ยนเหมือนกัน
ก็มีผลกระทบ
ค่ะ
นะคะก็มีผลกระทบอะละค่ะ
ใช่ค่ะ แต่ทีนี้ก็ต้องรอความคืบหน้าต่อไปว่าในส่วนของบริเวณตลาด
อ๋อ ค่ะ
หน้าวัดหัวลำโพงจะเป็น
ค่ะ
จะ
อย่างไรบ้างนะคะ
อ่า
เพราะ
ค่ะ
ค่ะ
ทางกทมเองก็กำลังจัดระเบียบอยู่นะคะร่วมกับบชน
จัดระเบียบอืมค่ะ ค่ะ
เห็น
ค่ะ
ก็
ว่าข่าวสองนี่ก็ยังจัดระเบียบอยู่ใช่ไหมคะ
ต่อเนื่องค่ะค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
ค่ะอ่าคุณ
พี่หน่อยเป็นยังไงคะ
ก็สืบเนื่องจากที่เมื่อวานนี้นะคะเราได้มีการลงพื้นที่ที่รามคำแหงนะคะทางพลตำรวจตรีอดุลณรงค์ศักดิ์นะคะผู้รองผู้บัญชาการนะคะร่วมกับกทมตอนนี้ได้จัดโครงการค่ะคุณน้อง
ค่ะ
ค่ะ
โครงการคู่แฝดมหัศจรรย์ค่ะเพื่อดูแลทางเท้าใช
ใช้เป็นชื่อโครงการคู่แฝดมหัศจรรย์แล้วใช่ไหมคะ
่ ก็คงกทมคู่กับ
กทมจับมือกับกทม
บชน
กับบชน
นะคะดูแลทางเท้าแล้วก็พื้นผิวจราจรค่ะ
ค่ะ นึกนึก
ค่ะ
แล้วก็จะมีการตรวจ
นึก
ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยนะคะแหม
นึกว่าผู้การกับผู้การ
ค่ะแล้วก็จะมีการกำหนดทิศทางในในการดำเนินงานเนี่ยออกเป็นสามส่วนคุณน้องนะ
ค่ะ
ค่ะ
คะโดยที่ครั้งแรกเนี่ยพื้นที่ที่เป็นจุดผ่อนผัน หกสิบสาม จุดเนี่ยจะต้องดำเนินการยกเลิกทันทีนะคะ
ค่ะ
ค่ะ
จุดที่สองก็คือผ่อนผันที่สร้างปัญหา ด้านการจราจรนะคะแล้วก็ความสกปรกก็จะเร่งพิจารณาแล้วก็ยกเลิก
อืมค่ะ
อีกจุดหนึ่งนะคะที่รวมทั้งหมดเจ็ดร้อยสิบหกจุดนะคะ
อืม
ก็จะลดปริมาณให้น้อยที่สุดนะคะแล้วก็จะทำการยกเลิกต่อไปนะคะโดยที่จะให้ประชาชนเนี่ยมีทางเดินมากที่สุดนะคะ
ค่ะ
ก็เสร็จแล้วเนี่ยก็จะจัดของรามคำแหงเนี่ยเป็นโครงการนำร่อง
อืม
อ๋อเป็น
เดี๋ยวนี้
ค่ะ
โมเดลนำร่องเลยให้กับที่อื่นๆ
เป็น รามคำแหง โมโมเดล
โมเดล
อ๋อค่ะ
ค่ะนะคะแล้วก็วันที่หนึ่งเนี่ยก็จะดีเดย์ละไปจัด
อ่า ค่ะ
อืม
ที่โรงพยาบาลศิริราชซึ่งตอนนั้นืเนี่ยก็จะมีจุดพ่อค้าแม่ค้าหาบเร่แผงลอยเยอะมากเหมือนกันนะคะ
อ ม ตรงบริเวณด้านข้างเนาะ
ค่ะ
ค่ะ
เยอะ
อ่า
แล้วก็
มาก
บริเวณ
ต่อ
ค่ะ
รอบๆ
มา
ค่ะ
โรงพยาบาลศิริราชเนาะ
ก็สีลมต่อค่ะใกล้ๆกับหัวลำโพง
อ๋อค่ะสีลมก็เยอะนะ
ค่ะนะ
นะคะ
อืมค่ะ
คะแล้วก็จะขยายผลไปที่จุดอื่นๆต่อไปนะคะ
อือฮึค่ะ
แล้วก็ทางพลพลตำรวจตรีวิชัยสังประภัยนะคะพี่แต้มของเราที่ปรึกษาผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครบอกว่าตอนนี้ได้รับการร้องเรียนมาจากผู้ค้านะคะเป็นกลุ่มสมาคมข้าวสารนะคะที่ถนนข้าวสารเนี่ยบอกว่านักท่องเที่ยวเนี่ยน้อยลงนะคะเนื่องจากว่ามีพ่อค้าแม่ขายเนี่ยมาตั้งแล้วก็ขาดระเบียบวินัยในการขายของนะคะก็
ค่ะ อืมค่ะ
ดีเดย์อีกเหมือนกันสิบห้าตุลานะคะก็จะจัดระเบียบถนนข้าวสารใหม่ทั้งหมดนะคะแล้วก็สืบเนื่องจากที่เมื่อวานเนี่ยไปที่รามคำแหงแล้วเนี่ยปรากฏว่าเอ่อมีผู้ขายลดลดลงจำนวนมากเลยนะคะ
อืม ค่ะ
อืม
สำรวจแล้วเนี่ยมีผิดกฎหมายเนี่ยอีก สามสี่ รายซึ่งก็ได้ตักเตือนแล้วก็
ค่ะ
ค่ะ
เรียกปรับต่อไปนะคะ
อืมค่ะ
อืม
โอ้อันนี้ก็เป็นข่าว
น่ายินดี
ข่าวดีอ่าน่ายินดีด้วยแล้วก็เป็นระเบียบนะคะของกับกรุงเทพมหานครนะคะรักกรุงเทพก็ร่วมสร้างกรุงเทพอ่า
ค่ะ กรุงเทพ
ค่ะ
นะคะช่วยกันช่วยกัน
แล้วก็คิดว่า ค่ะถนนต่างๆในกรุงเทพมหานครนะคะหลายสายเนี่ยนะคะก็คงจะมีการจัดระเบียบหาบเร่แผงลอยนะคะพ่อค้าแม่ขายก็อยู่เป็นที่เป็นทางนะคะ
ค่ะ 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 อืมค่ะ
ค่ะ
เห็นบอกว่าบชนเนี่ยกำหนดว่าจะให้สนดูแลแค่สองจุดเท่านั้นเหลือให้เหลือจุดผ่อนผันแค่สองจุด
ค่ะ
สงสัยจะไม่ไหวนะ <laughs> นะคะ
เออก็กทม ก็บอกว่าค่อนข้างจะยากเหมือนกันนะ
ค่ะ
จะ
ค่ะ
ใช่
ให้เหลือแค่สองร้อยห้าสิบจุดในส่วนของจุดผ่อนผันทั่วกรุงเทพเลย
จากหกร้อยเนาะ
ค่ะ
จากจาก
ใช่ไหม
เจ็ดร้อยสิบหกจุดค่ะพี่
เจ็ดร้อยกว่า
อ๋อจาก
หนุ่ย
จากเจ็ดร้อยกว่าให้เหลือสองร้อยห้าสิบก็
เจ็ดร้อยกว่า อืมค่ะ
ก็ต้องไปสำรวจนะคะต้องต้องพยายามอย่างเต็มที่แล้วก็ดูว่า
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
จุดไหนที่เอ่อที่สามารถจะยกเลิกได้ก็คงต้องยกเลิกนะคะ
ค่ะ
หรือว่าย่อลงมาให้มันเล็กลงหน่อยอะไรอย่าง
ค่ะ
ใช่ค่ะ
เงี้ยนะคะ
ก็ต้องทยอยทยอยแล้วก็ปรับตัวกันนะคะทั้งคนขายคนเดิน
ใช่ ค่ะ ค่ะ
ค่ะใช่
ใช่
นะคะค่ะ
ค่ะ
เพราะจริงๆคือตอนแรกเนี่ยเจ็ดร้อยกว่านะคะแล้วก็ลดมาเหลือหกร้อยจากหกร้อยเนี่ยจะยุบอีกแต่เป็นกระทันหัน
ค่ะ
ใช่ค่ะ
มากนะคะคงไม่ไหวจากหกร้อยเหลือสองร้อยสองร้อยกว่าใช่นะคะก็ไม่เป็นไรเอาคุยกันเนาะเราคนไทยนะคะก็ยังไงก็เพื่อบ้านเมืองของเรานะคะเพื่อกรุงเทพของเราจะได้สวยงามนะคะ
ต้องให้ปรับตัวบ้างค่ะ ค่ะ ค่ะ ค่ะ
แล้วก็เป็นเมืองที่น่าท่องเที่ยวนะคะให้ติดอันดับตลอดไปก็แล้วกัน
ใช่ค่ะ เพราะว่ากรุงเทพเราลด
เมืองน่าอยู่สี่ปี
ใช่
เพราะว่าของเราเนี่ย
ซ้อน
อืมค่ะ
ถูกตอนนี้ตกอันดับไปแล้วไปไป
เอ่อ
อ้าว
ไปอันดับสามแล้วค่ะปีนี้ใช่ค่ะ
อันดับสามแล้วตายแล้ว
ใช่ละอืม
ก็ อาจจะเป็นเพราะว่าที่ผ่านมาก็
มีเรื่องวุ่นวาย
ค่ะ
ประเทศไทยเราก็มีความวุ่นวายอยู่เยอะตอนนี้ต้องขอให้กทมเนี่ยนะคะ
เนาะ อืม ค่ะ เร่ง
ทวงคืน
<laughs> ทว ทวงคืนนะคะใช่
ทวงคืนตำแหน่งนะคะเพราะว่าเราได้ตำแหน่งนี้เนี่ย
ที่หนึ่งมา
มาสี่ปี
สี่ปี
ที่หนึ่งนะ
ซ้อนเลย
ซ้อนค่ะ
ใช่ไหมเออที่หนึ่งท่องเที่ยว
ที่หนึ่งค่ะ เป็นเมืองที่น่าท่องเที่ยวที่สุดในโลกนะคะ
ค่ะ
สี่ปีซ้อนเลยจาก
ค่ะ
นิตยสาร Travel and Leisure นะคะ
ค่ะ
ค่ะ
ก็ได้รับการโหวตจากคนทั่วโลกเลยนะสี่ปีซ้อนเลย
ใช่ค่ะ ใช่เพราะฉะนั้นก็ช่วยกันหน่อย
ตอนนี้ก็ ช่วยกันนะคะ
คนกรุงเทพทุกคนนะคะไม่ว่าจะมีทะเบียนบ้านหรือไม่มีทะเบียนบ้านถ้าอยู่ในกรุงเทพมหานครแล้วก็ช่วยกันนะคะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
ทำให้กรุงเทพมาเป็นกลับมาเป็นเมืองน่าอยู่นะคะเมืองท่องเที่ยวและน่าอยู่เป็นอันดับหนึ่งอีกนะคะในปีถัดๆไปนะ
เมืองน่าอยู่ ไปค่ะ
ใช่ค่ะ
คะแหมปีนี้เสียดายนะคะเอาละค่ะจากกรุงเทพมหานครนะคะจัดระเบียบทางเท้าไปจนถึงเรื่องต่างๆเดี๋ยวไปต่างจังหวัดนิดนึง
ค่ะ อ่า
อือฮึ
นะคะคราวนี้เรื่องน้ำประปาประปามีทุกวันเลยนะ
เหมือนกันละสงสัยถูกโฉลกกับพี่หนุ่ยนะคะ เพราะว่าจะให้พี่หนุ่ยนุ่งกระโจมอกขึ้นไปร้องเรียนให้ได้เลย
ไม่รู้จะไปตรงไหนดีนะเอานครหลวงหรือว่าประปา
ค่ะ ค่ะ
นะคะ
อันนี้ประปาที่ไหนคะพี่หนุ่ยจังหวัดไหนคะ
อันนี้เป็นจังหวัดนครพนมนะคะเป็นเป็นประปาที่จังหวัดนครพนมนะ
อ๋อ
ค่ะ
คะเนื่องจากว่ามีพี่น้องประชาชนนะคะที่บ้านหนองญาติชื่อนะชื่อบ้าน
ค่ะ อ๋อ
อืม
หนองญาตินะคะตำบลหนองญาติอำเภอเมืองนะคะจังหวัดนครพนม หลายคนเลยนะคะมาร้องนะคะว่าที่หมู่บ้านของตัวเองเนี่ยมีอยู่ประมาณสี่ร้อยหลังคาเรือนนะคะแต่ปรากฏว่าอยู่ดีๆเนี่ยน้ำก็ไม่ไหล
ค่ะ
นะคะน้ำไม่ไหลเนี่ยเช็คไปเช็คมาชาวบ้านเช็คเองนะ
ค่ะ ค่ะ
ปรากฏว่าตรงบริเวณป้อมยามตำรวจเนี่ยนะคะ
ค่ะ
มีท่อประปาเนี่ยนะคะที่ต่อมาจากจังหวัดนครพนมเนี่ยนะคะ แตก
อืมค่ะ
แตกนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยแตกแล้วก็ไม่รู้จะซ่อมเมื่อไหร่ซ่อมแล้วจะเสร็จเมื่อไหร่ไม่มีการแจ้งข่าวเลยนะคะชาวบ้านก็
อืม
แม้ จะต้องใช้อะน้ำเนี่ยจำเป็นมากนะตั้งแต่ตื่นจนกระทั่งนอนเลยนะ
เออ
ค่ะ
ไหนจะ
มันต้องอุปอุปโภคบริโภคนะคะแล้วไม่มี่น้ำนี่เดือดร้อนจริงๆนะคะ
ภารกิจส่วนตัว อ๋อใช เดือดร้อนจริงๆนะคะนอกจากนั้นเนี่ยนะคะยังไม่พอนะคะ อ่าก็มีที่ผ่านมาเนี่ยนะคะมีชาวบ้านตำบลหนองญาติหมู่ที่สองเนี่ยนะคะแล้วก็หมู่ที่หกเนี่ยจำนวนสี่ร้อยหลังคาเรือนเนี่ยนะคะไม่มีน้ำใช้นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาที่จะใช้น้ำเนี่ยทำไงรู้ไหม
ค่ะ
ไปซื้อค่ะ
อ๋อ
ต้องไปซื้อน้ำ
ค่ะ
นะคะต้องไปซื้อน้ำถังบรรจุถังขนาดยี่สิบลิตรน่ะนะคะเอามาเก็บไว้ครัวเรือนละประมาณห้า หก เจ็ดอ่ะเจ็ดถังอะนะคะซึ่งวันหนึ่งนะใช้เยอะนะถ้าเกิดบ้านที่บ้านมีคน
ใช้เยอะไหนจะอาบก็ใช้เยอะค่ะ
ทั้งอาบทั้งทั้งบริโภคอุปโภคว่างั้นเถอะธุรกิจส่วน่ไอ้ไม่ใช่ธุรกิจ
ดื่มอ่า ใช
ค่ะ
ส่วนตัวภารกิจส่วนตัว
ภารกิจส่วนตัว
จะเข้าห้องน้ำห้องน้ำคงยากลำบากพอสมควรถ้าไม่มีน้ำใช้นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเมื่อทางเทศบาลนะ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
คะทางทางเทศบาลหนองหนองญาติเนี่ยก็เลยเห็นความลำบากก็เลยไปสูบน้ำเอารถดับเพลิงเนี่ยนะคะไปสูบน้ำจากจังหวัดนะคะเอามาแจกจ่ายให้กับพี่น้องประชาชนนะคะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
โดยทางพี่น้องประชาชนจากในภาพจะเห็นว่าเตรียมกะละมังเตรียมถังไว้รอง น้ำนะคะที่ทางเทศบาลจะนำมาแจกจ่ายให้นะคะเพราะฉะนั้นก็ฝากด้วยนะคะฝากด้วยการประปาจังหวัดนครพนมนะคะการประปาส่วนภูมิภาคจังหวัดนครพนม
ค่ะ
ถ้าได้ชมข่าวนี้แล้วนะคะช่วยกรุณานิดนึงนะคะไปดูนิดนึงหรือไม่ก็แจ้ง
ค่ะ
นะคะแจ้งให้ชาวบ้านได้ทราบหรือแจ้งเทศบาลให้ไปประชาสัมพันธ์ให้ประชาชนได้ทราบนะคะเสียงตามสายอะไรอย่างเงี้ยนะคะหรือหอกระจายข่าวให้ประชาชนได้ทราบว่าจะเสร็จวันไหนอะไรยังไงเขาจะได้เตรียมตัวนะคะที่จะรองน้ำไว้ใช้นะคะแล้วก็เทศบาลก็จะได้มีไปบริการประชาชนนะคะอันนี้ก็เป็นข่าวที่อยากบอกพี่น้องประชาชนนะคะบอกต้องบอกการประปาด้วยนะคะ
ค่ะ รองน้ำ ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ว่าทั้งนครหลวงทั้งภูมิภาคเลยว่าน้ำเนี่ยมันจำเป็นจริงๆและถ้าเกิดสมมุติมีมีเอ่อจะต้องซ่อมจะต้องดูแลแก้ไขยังไงเนี่ยให้เราไปช่วยประชาสัมพันธ์
ต้องแจ้ง ใช่
ใช่ได้โอ้โหเดี๋ยว
ก็ได้ นะคะ
ต้องแจ้งเตือนประชาชนเขา
เดี๋ยว
ใช่
จะได้เตรียมแบบว่า
เพราะมันจำเป็นจริงๆ
รองน้ำไว้ใช้ตอนช่วง
รองน้ำไว้
ใช่
น้ำหยุดไหลหยุดจ่ายน้ำปุ๊บเนี่ยเขาจะได้เตรียมรองน้ำไว้ใช้ได้
ใช่ค่ะใช่ ค่ะ แล้วก็นอกจากที่ที่ที่บ้านหนองญาติตำบลหนองญาติแล้วเนี่ยที่
ค่ะ
ค่ะ
ข้างๆนะคะโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพของตำบลหนองญาติด้วยตรงนั้นอะยังมีน้ำไหลนะแต่ไหลอ่อนแล้วก็ขุ่นมากทีเดียวนะคะเพราะฉะนั้นก็
อืม
ฝากด้วยนะคะสำหรับการประปาส่วนภูมิภาคนะคะช่วยเร่งดำเนินการให้นะคะแล้วเดี๋ยวถ้าหากว่าเราติดต่อประสานงานกับการประปาส่วนภูมิภาคได้ยังไงเดี๋ยวจะชี้แจงให้พี่น้องได้ทราบต่อไป
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
นะคะ
เรื่องน้ำก็เป็นเรื่องจำเป็นทุกวันเลยนะมีทุกวัน
ใช่ ทุกวันมีทุกวันจริงๆนะคะมีทุกวันจริงๆไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
เอาละค่ะเดี๋ยวเรามาเข้าข่าวต่อไป
ข่าวต่อไปนะคะพี่หนุ่ย
อีก ค่ะ
พี่หนุ่ยกับพี่หน่อยเวลาไปเติมไปเข้าปั๊มน้ำมันเนี่ยเติมน้ำมันรถเนี่ยเราเราเคยดูมิเตอร์ไหมอะ
พี่ไม่เคยเลยคุณน้อง
เนาะแล้วแล้วพี่หนุ่ยเหรอคะเคยดูไหม
ไม่เคยดูเลย
บางทีเราก็วุ่นอยู่แบบบางทีรับ
เราจะโทรศัพท์
อ๋อ
โทรศัพท์อะไรมั่งอะไร
บางทีก็ติดโทรศัพท์
ใช่
อย่างงี้นะ
แต่จริงๆห้ามโทรศัพท์ใน
อ๋อจริงๆห้ามโทรศัพท์ในปั๊มด้วยใช่ไหม
โทรศัพท์ปิดปิด
ใช่ต้องปิด
แต่ส่วนใหญ่เราก็ใช้กันอยู่ <laughs>
ไม่ ลงจากรถดับเครื่องก็จริงแต่หันหลังให้มิเตอร์
ไม่เคยดูเลยนะคะ
ค่ะใช่มีอะไร
หรือไม่ก็ล็อก
เป็น
มั่งวันนี้
รถไปเดินไปทำอย่างอื่น
วันนี้มีข่าวค่ะซึ่งพวกเราเนี่ยไม่เพิ่งรู้เหมือนกันนะว่ามีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้น
ค่ะ อ๋อได้
อืมค่ะ
ค่ะ
ก็คือนายจรินทร์เนี่ยสุทธนารักษ์นะคะผู้อำนวยการสำนักช่างตวงวัดนะคะกรมการค้าภายในนะคะบอกว่าได้รับเรื่องร้องเรียนจากประชาชนผ่านสายด่วนหนึ่งห้าหกเก้านะคะบอกว่าเด็กปั๊มเนี่ยบางแห่งเนี่ยฉวยโอกาสโกง
ค่ะ
ค่ะ
ค่าน้ำมันโดยการไม่เคลียร์มิเตอร์นะคะให้กลับไปอยู่ที่เลขศูนย์นะคะแล้วก็ใช้วิธีกดมิเตอร์ต่อเพื่อเติมน้ำมันเลยอย่างสมมติว่าพี่หนุ่ยขับไปคันหน้ากำลังเติม
ค่ะ อืม
อืม
น้ำมันอยู่นะคะจ่ายเงิน
อืมค่ะ
อืม
เรียบร้อยไปเสร็จเรียบร้อยแล้วพี่หนุ่ยเติมไปห้าร้อยบาทรถของน้องเป็นคันที่สองพอพี่หนุ่ยเติมไปเสร็จพี่หนุ่ยก็ขับรถออกไป
อ่า
ค่ะ
รถน้องก็มาจอดต่อนะคะแต่เรากำลังโทรศัพท์เรากำลังวุ่นอยู่เราก็ไม่ได้
ค่ะ อืมอืม
ไม่
ดูเนาะ
ค่ะ
สนใจด้วย
อ่าก็ให้เด็กเติมน้ำมันไปเลย
ค่ะ
จากห้าร้อยเนี่ยเขาไม่เคลียร์มิเตอร์
อืมก็บวกอ่ะ
ไปเป็นศูนย์ก็กดต่อเลยกลายเป็น
อ๋อ
อ๋อ
ห้าสตาร์ทที่ห้าร้อยหนึ่งบาท ทีนี้
อ๋อ
อ๋อ
พอเสร็จปุ๊บสมมุติว่าเติมไปจนถึงพันห้า
อืม
ใช่ไหมฮะเราก็จ่ายเงินน้องก็จ่ายเงินพันห้าแต่ในขณะที่เราเนี่ยได้น้ำมันแค่พันเดียว
ก็ไม่ได้ดูอีก อ๋
อ๋
เนี่ยค่ะ
อ
อ
คือส่วนอีกห้าร้อยไปอยู่ในกระเป๋าของเด็กปั๊มโดยที่เจ้าของปั๊มก็ไม่รู้นะคะเนี่ยคือเกิดเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นแล้ว
อืม อืมค่ะ
ยัง
ก็ ก็เลยเป็นนายคุณจรินทร์เนี่ยก็เลยเป็นค่อนข้างเป็นกังวลว่าเอ้ยพอได้รับเรื่องแบบนี้มาปุ๊บเนี่ยก็อยากจะให้ผู้บริโภคเนี่ยระมัดระวังด้วย
อืม
แล้วก็ตรวจสอบการเติมน้ำมันหรือก๊าซ แอล พี จี ด้วยนะคะ ในปั๊มที่ไม่ได้มาตรฐานเนี่ยให้ช่วยกันตรวจสอบ
อือฮึ
เพราะว่า
อืม
ค่ะ
จากการสอบถามผู้ที่เดือดร้อนเนี่ยก็พบว่าส่วนใหญ่แล้วเนี่ยก็ไม่มีใครดูหรอกใช่ไหมคะมิเตอร์เนี่ย
ค่ะ ใช่เราก็ไม่เคยดู
นะคะเราก็ไม่ได้ดู
อืม
แต่ต้องสังเกตนะคะว่าปกติเนี่ยเราเติมน้ำมันสมมติ พันห้าร้อย บาทหรือ สองพันบาทเนี่ยเต็มถัง
อืม อืม
ค่ะ
ใช่ไหมคะปกติเนี่ยพี่จะเติมน้ำมันใกล้หมดถัง
อ่า ค่ะ
ก็มันก็จะเอ่อราคากับจำนวนน้ำมันเนี่ยจะใกล้เคียง
อืม ใกล้เคียงกัน
จะใกล้เคียงกัน
กันใช่
อืม ใกล้เคียงกัน
อ่าทีนี้ถ้าเกิดว่าเราเช็คเนี่ยเราก็ยังพอรู้เอ๊ะสมมติว่าเรา
ค่ะ
ใช่
เติมไปแทนทุกครั้งเราเติมพันห้าใช่ไหมคะแต่ทำไมวันนี้เรามันสองพันละ
ค่ะ สองพันละเออผิด
อา
เออทีนี้มัน
ปกติ
อาใช่
ผิดปกติแล้วถ้าเกิดว่าเราเราใส่ใจแต่ส่วนใหญ่คน
ใช่
อา
ส่วนใหญ่จะไม่ค่อยได้รู้หรอกนะคะ
ใช่ เล็กๆน้อย
บางทีเขาจะไม่ได้แบบรอจนน้ำมันหมดถังใช่ไหมคะ
ใช่
ๆค่ะ
ค่ะ
นี่แหละค่ะก็เลยเป็นปัญหา
ค่ะ
อืม
ก็เอ่อทีนี้เขาก็บอกว่าส่วนใหญ่เนี่ยที่เกิดเหตุการณ์แบบนี้เนี่ยก็จะเป็นแค่เฉพาะบางปั๊มเท่านั้นนะคะ
ค่ะ
ค่ะ
เด็กปั๊มก็จะฉวยโอกาสเนี่ยเก็บเงินเข้ากระเป๋าโดยที่เจ้าของเนี่ยไม่รู้เรื่องนะคะ
ค่ะ
ค่ะ
แล้วก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นปั๊มเล็กๆที่ไม่มี
อืม
อืม
สวัสดิการให้เด็กปั๊มอะนะคะ
ค่ะ
ค่ะ
ก็เลยต้องใช้วิธีการแบบนี้
อืม
แต่ว่าถ้าเป็นปั๊มใหญ่ๆอย่างเช่นปตท.บ้างบางจากบ้างเชลหรือว่าเอสโซเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะไม่ค่อยมีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นนะคะประกอบกับปั๊มเล็กหลายแห่งเนี่ยก็จะไม่มีกล้องวงจรปิดด้วย
อืมค่ะ ค่ะ
พอไม่มีกล้องวงจรปิดเนี่ยบางทีเราก็ทำให้เกิดเหตุการณ์เนี่ยโกงได้ง่ายๆนะ
อืม
ค่ะ
คะทีนี้เนี่ยในส่วนของคุณจรินทร์ก็เลยบอกว่าเพื่อช่วยเหลือผู้บริโภคนะคะไม่ให้เกิดความเดือดร้อนจากการโกงเนี่ยนะคะก็เลยจะใช้
ค่ะ
อยู่ระหว่างในการทำโครงการสถานีบริการน้ำมันเต็มลิตรนะคะโดย
อืม
อืม
เปิดการคัดเลือกสถานีบริการน้ำมันที่ได้มาตรฐานทั้งการ
ค่ะ
ค่ะ
บริการนะคะแล้วก็ความสะอาดด้วย
อืมค่ะ
การบริการเติมน้ำมันเต็มลิตรเนี่ยและสถานีบริการน้ำมันที่ได้มาตรฐานนะคะซึ่งจะได้รับสติกเกอร์นะคะซึ่งจะมีการตรวจสอบแล้วก็ได้รับสติกเกอร์จะใช้สติกเกอร์ว่าปั๊มน้ำมันเติมเต็มลิตรคุ้มค่าเต็มจำนวน
อืมค่ะ อื
โอ้โ
นะคะ
ม
ฮค่ะ
อันนี้ก็คือจะติดสติกเกอร์นี้ให้ได้เลย
มั่นใจได้แน่นอน
อืม
มั่นใจได้แน่นอนว่าปั๊มนี้ปลอดภัยนะคะไม่มี
อ่า ไป
อืม
ฉ้อโกง
ค่ะ
ค่ะ
นะคะซึ่งตอนนี้ก็ตั้งเป้าว่าจะครอบคลุมทั่วทั่วประเทศเลยนะคะให้ทุกปั๊มได้มี
ค่ะ อืม ดีมากเลยค่ะ แต่ถ้าให้ดีนะคุณน้อง ต้องเพิ่มห้องน้ำ
ค่ะ
น้ำสะอาด
สะอาดรับรองด้วย ต้อง
อ่า
ใช่ค่ะ
รับรองด้วยว่าห้องน้ำสะอาดจริงๆ
อันนี้อันนี้ต้องครอบคลุมด้วยเขาบอกว่าจะให้ตรวจตาในเรื่องของการบริการทั้งหมดเลย
ค่ะ อืมค่ะ
ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นความสะอาดของห้องน้ำการเติมน้ำมันที่เต็มลิตรด้วย
ค่ะ ค่ะใช่ค่ะ
ค่ะ
นะคะ
เพราะว่าห้องน้ำตามปั๊มน้ำมันเนี่ยอาจจะเป็นแหล่งแพร่เชื้อโรคก็ได้ เพราะว่าส่วนใหญ่คนไปมาเราไม่รู้จากที่ไหนบ้างใช่ไหมคะ
ค่ะ
เพราะ
ค่ะ
ค่ะ
ฉะนั้นถ้าเรารักษาความสะอาดไว้เนี่ยนะคะ ก็จะช่วยในเรื่องของสุขลักษณะด้วยนะคะ อันนี้ก็เพิ่มเติมให้
ค่ะ เดี๋ยวนี้เนี่ยเข้าปั๊มน้ำมันนะคะมีเสร็จเลยทานข้าวบางทีเสื้อผ้าขาดซื้อเสื้อผ้าในปั๊มน้ำมันก็ได้
ค่ะ ค่ะ อาใช่ บางแห่งก็มี
ใช่ค่ะ
ใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นต้องทำให้ครบวงจรนะคะ
ค่ะได้ค่ะ เออ ค่ะเอาละค่ะ
อืมค่ะ
สำหรับช่วงแรกของรายการเวลาหมดอีกแล้ว <laughs> นะคะ
โอ้ <chuckles>
เดี๋ยวเราพักกันสักครู่หนึ่งนะคะ แล้วก็กลับมาพบกันในช่วงที่สองค่ะ
ค่ะ